ผมถามถึงความลับของต้นไม้ ลุงเก็บของเก่าถามกลับมาว่า รู้ไหมทำไมปู่ของเจ้าถึงตั้งชื่อเจ้าว่า ลีฉางเซิง คุณรู้จักปู่ของผมหรอ ข้ารู้จักวัดคังคกทองเป็นอย่างดี มีหรือจะไม่รู้จักกับปู่เจ้า ต้นไม้ที่อยู่ในมือเจ้าเรียกว่าต้นฉางเซิง มันเป็นชะตากรรมที่ปู่เจ้ามอบให้ หน้ายิน12ชะตาในหนึ่งฉางเซิงชะตา หลังจากพูดจบเขายื่นกล่องเข้ามา หลังจากหยิบกล่อง ผมกังวลว่าถ้าเปิดแล้วเกิดอะไรขึ้นจะทำอย่างไร ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ในที่สุดผมก็เปิดกล่องดู มีแมงมุมกำลังไต่ออกมาจากกล่อง มันไต่ขึ้นมาหลังมืออย่างรวดเร็ว และดูดเลือดของผม หลังจากนั้นแมงมุมไต่ขึ้นไปบนกำแพง ไม่นานมันกระโดดไปที่ต้นไม้ ลุงเก็บของเก่าบอกว่าไม่ต้องตกใจ มันเพียงดูดเลือดเจ้าและชักใยเพื่อตรวจดวงชะตา ชะตาก็เหมือนพรหมลิขิต ถ้าโชคชะตายิ่งน้อยหนทางยิ่งไกล ทำได้แค่เพียงบางอย่าง และในบางอย่างถูกครอบงำด้วยสภาพแวดล้อม เช่นการพักผ่อนทำงานกินข้าว ความยุติธรรมไม่เท่ากัน ทุกคนล้วนมีชะตากรรมเป็นของตัวเอง ตรงกันข้ามโชคชะตาของเจ้ายิ่งใหญ่นัก หนทางกว้างขึ้น โชคชะตาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเช่นกัน เมื่อตอนเจ้าเกิด ปู่ของเจ้าก็ปลูกต้นฉางเซิงเข้าไปในชะตาเจ้า มันคือหน้ายิน12ชะตาในหนึ่งฉางเซิงชะตา แต่ผมกลับรู้สึกผิด เพราะถ้าชะตากรรมผมดีขนาดนั้น ทำไมคนในครอบครัวผมถึงตายกันหมด ลุงเก็บของเก่าอธิบายให้ฟังว่า เพราะดวงชะตาของเจ้าถูกครอบงำด้วยปีศาจร้าย หยดสีแดงนั่นคือปีศาจร้ายของเจ้า ผมพูดว่าท่านรู้เยอะจัง คราวที่แล้วผมเรียกใช้ปีศาจผีทั้งสี่ทำให้อายุสั้นลง ผมอยากรู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน ลุงเก็บของเก่าบอกว่ายิ่งดูดวงชะตายิ่งสั้นลง เจ้าแน่ใจหรือว่าจะดู ดูเลยถ้าไม่งั้นผมจะยิ่งกังวล หลังจากพูดจบ ลุงเก็บของเก่าพูดพรึมพรำบางอย่าง แล้วเขาก็บีบหยดน้ำขึ้นมาที่ปลายนิ้ว ชี้ไปที่ใยแมงมุม หยดน้ำกระจายไปทั่วใยแมงมุม แล้วกลับมารวมตัวเป็นหยดเดียวกัน มีบางอย่างปรากฏขึ้นเหนือใยแมงมุม